ปีนี้ต้องบอกว่าตลาดทองคำโลกนี้ร้อนแรงจริง ๆ นะครับ ราคาทองคำนี่พุ่ง พุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นว่าเล่นเลย จนหลายคนเริ่มพูดกันแล้วว่า เอ๊ะ หรือนี่จะเป็น new normal หรือภาวะปกติใหม่ของทองคำไปแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วอะไรล่ะ ที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งทะยานครั้งนี้ คำถามก็คือ แล้วทำไมทำไมราคาทองคำถึงได้พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ขนาดนี้ อะไรคือแรงขับเคลื่อนตัวจริงเสียงจริง ที่ทำให้ทองคำกลายเป็นสินทรัพย์ที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปด้วยกันครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ ในบ้านเรานะครับ ราคาทองคำในประเทศเนี่ยเคยพุ่งไปแตะระดับฟังดีๆนะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทต่อบาททองคำโอ้โห เป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าสุดยอดมาก แล้วก็สะท้อนให้เห็นเลยว่ามูลค่ามันเพิ่มขึ้นมหาศาลจริง โอเค ก่อนอื่นเลย เรามาดูภาพรวมของสถานการณ์กันก่อนดีกว่าว่า การที่ราคาทองคำมันพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดใหม่แบบนี้เนี่ย มันมีความหมายว่ายังไง ครับ สิ่งที่พวกเรากำลังเห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ย ในวงการลงทุนเขาจะเรียกว่าตลาดกระทิง หรือ bull market นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นภาวะที่ราคามันมีแนวโน้มวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องเลย ถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นมันย่อลงมาบ้าง มีการปรับฐานกันบ้าง แต่ถ้ามองภาพใหญ่ ๆ แล้วเนี่ย โอ้โห ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นที่แข็งแกร่งมากๆครับ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงเชื่อมั่นในทิศทางของทองคำอยู่ เอาละครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์ครั้งนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือ สี่ ปัจจัยหลักๆ ที่กำลังดันราคาทองคำให้พุ่งขึ้นขึ้นขึ้นแบบไม่หยุดพักนี่แหละครับ ปัจจัยแรกเลยนะครับ ต้องบอกว่าร้อนแรงสุดๆ ในตอนนี้เลยก็คือเรื่องของความผันผวนทางการเมืองในสหรัฐอเมริกานี่แหละครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกระทบโดยตรงต่อนักลงทุนทั่วโลกเลย ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้มันมีความกังวลเกี่ยวกับความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเฟด พอมีความไม่แน่นอนแบบนี้ปุ๊บ นักลงทุนก็เริ่มขาดความเชื่อมั่นในค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วพอสกุลเงินหลักของโลกมันสั่นคลอนแบบนี้ ที่หลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดที่นักลงทุนจะวิ่งเข้าไปหา ก็คืออะไรล่ะครับ ก็ทองคำนั่นเอง ต่อมาปัจจัยที่ สอง อันนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของเฟดเหมือนกันครับ นั่นก็คือเรื่องของนโยบายการเงิน และทิศทางของอัตราดอกเบี้ย คือตอนนี้เนี่ยตลาดเขามองกันว่าเฟดน่าจะมีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ยลงในช่วงกลางปีนี้ ทีนี้พอการลดดอกเบี้ยมันเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือ ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองคำมันจะลดลง เอ๊ะ มันคืออะไร ก็คือปกติทองคำมันไม่มีดอกเบี้ยให้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเอาเงินไปฝากธนาคารหรือลงทุนอย่างอื่น เราจะได้ดอกเบี้ย แต่พอเฟดจะลดดอกเบี้ยผลตอบแทนจากทางเลือกอื่นมันก็น้อยลงไงครับ ทีนี้ทองคำก็เลยกลายเป็นของที่น่าสนใจมากขึ้นทันที และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่อาจจะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสพุ่งสูงขึ้นไปได้อีก มาถึงปัจจัยที่ สาม ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดี เพราะเห็นข่าวกันอยู่ตลอด นั่นก็คือความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือพูดง่ายๆก็คือความขัดแย้งระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นทั่วโลกนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากๆ ในตะวันออกกลาง หรือความขัดแย้งในภูมิภาคอื่นๆ ทั่วโลกนะครับ พอมีเรื่องแบบนี้ทีไรนะครับ มันเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลย ที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า safe haven demand ก็คือความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นแหละครับ พอโลกมันดูไม่แน่นอน คนก็อยากจะหาที่ที่มั่นคง เพื่อปกป้องความมั่งคั่งของตัวเอง และแน่นอนครับ ทองคำก็คือตัวเลือกอันดับแรก ๆ เสมอมา และปัจจัยสุดท้าย อันนี้ก็ทรงพลังไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือการที่ผู้เล่นรายใหญ่อย่างธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยแห่กันเข้ามาซื้อทองคำเก็บกันอย่างมหาศาล คือพวกธนาคารกลางต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่อย่างจีน อินเดีย ยังคงเดินหน้าซื้อทองคำเข้าคลังเป็นทุนสำรองกันแบบต่อเนื่องเลยครับ พฤติกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่เรียกว่า de-dollarization ครับ ก็คือเป็นความพยายามของประเทศต่างๆ ที่จะลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์สหรัฐ ในฐานะสกุลเงินสำรองหลักของโลก การทำแบบนี้เนี่ย นอกจากจะเพิ่มทองคำสำรองของประเทศตัวเองแล้ว มันยังช่วยพยุงราคาทองคำในตลาดโลกให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกด้วยครับ เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย โอเค พอเรารู้ปัจจัยในปัจจุบันกันไปแล้ว คราวนี้ลองมามองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่า มาดูกันว่าบรรดานักวิเคราะห์จากสถาบันการเงินชั้นนำเนี่ย เขามองทิศทางของทองคำในอนาคตไว้อย่างไรกันบ้าง ส่วนใหญ่เลยนะครับ สถาบันการเงินชั้นนำหลายแห่งเนี่ยมองตรงกันเป๊ะเลยว่า ถ้าปัจจัยหลักๆ ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้ ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะ ราคาทองคำก็น่าจะยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปอีกครับ แถมบางรายยังมองไปไกลถึงขั้นว่าราคาอาจจะพุ่งไปแตะระดับ หกพัน ถึง หกพันสามร้อย ดอลลาร์ได้เลยทีเดียว ถ้ามาดูในเชิงเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับแนวโน้มในระยะสั้นถึงกลางเนี่ยนักวิเคราะห์เขามองว่าแนวต้านสำคัญก็คือจุดที่ราคาอาจจะวิ่งไปถึงแล้วชะลอตัว จะอยู่ที่ช่วงประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ เจ็ดหมื่นแปดพัน ถึง แปดหมื่น บาทครับ ในขณะที่แนวรับหลักซึ่งเป็นจุดที่น่าจะช่วยพยุงราคาไว้ไม่ให้ร่วงไปมากกว่านี้ จะอยู่ที่ช่วง สี่พันแปดร้อย ถึง สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ แต่ที่น่าจับตามองยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ คือเป้าหมายในระยะไกลขึ้นมาหน่อย มีนักวิเคราะห์บางสำนักมองไปถึงขั้นว่า ภายในสิ้นปีนี้เลยนะ ราคาทองคำอาจจะทะยานไปถึงระดับ หกพัน ถึง หกพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้เลย ถ้าปัจจัยเรื่องเงินเฟ้อและความขัดแย้งต่างๆ มันยังคงยืดเยื้อไม่คลี่คลายลง เอาแล้วครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่เชื่อว่าหลายคนรอคอยกันอยู่ แล้วในฐานะนักลงทุน เราควรจะวางกลยุทธ์ยังไงดีกับสถานการณ์แบบนี้ มาดูกันครับ คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยกลายเป็นหัวใจสำคัญของการจัดพอร์ต เพื่อกระจายความเสี่ยงไปแล้ว แต่มีแต่ครับ ไม่ควรจะมีสัดส่วนเกิน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดนะครับ เพื่ออะไร ก็เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ มีไว้อุ่นใจ แต่ก็อย่าเยอะจนเกินไปครับ และกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดเลย ในภาวะที่ราคามันสูงแบบนี้ ก็คือ ย่อตัวซื้อหรือ buy on dip ครับ ง่ายๆเลยคือ รอจังหวะให้ราคามันปรับตัวลดลงมาหน่อย แล้วค่อยเข้าซื้อ อย่าไปไล่ซื้อตามราคาที่กำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ วิธีนี้จะช่วยลดความเสี่ยงในการไปซื้อที่ราคาสูงเกินไป หรือที่พวกเราเรียกกันว่า ติดดอยนั่นแหละครับ สุดท้ายนี้ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ ความขัดแย้งต่างๆ มันก็มีคำถามที่น่าคิดตามมาว่า แล้วทองคำยังคงเป็นคำตอบสุดท้ายของการเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดอยู่จริงหรือเปล่า หรือว่านี่เป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่สำหรับทองคำกันแน่ อืม คงเป็นเรื่องที่ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วล่ะครับ